ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งหนองป่านะครับเด้อนะครับ อ่าของบ้านลาดพัฒนา นะครับ อ่าตำบลลาดพัฒนาครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ เพิ่นสิลงวันที่สอง มิถุนายนนะครับ อ่าถ้าผมจำตำบลผิดก็ขออภัยด้วยครับเด้อในบ้านลาดพัฒนาครับ อ่าเป็นหนองหลังโรงเรียนครับอันนี้ดอนผู้ตานะครับ อ่ามาเบิ้งมาแวะเบิ้งนะครับ อ่า เพื่อ อ่าจะได้ตัดสินใจนะครับ ว่าสิมาบ่มานะครับ อันนี้เป็นหนองของหมู่บ้านจัดเองนะครับ อ่าเป็นหนอง อ่า เป็นแบบนี้ครับน้องรูปร่างของน้องเป็นแบบนี้ครับ อ่าปลาขึ้นอยู่ครับพี่น้องเลี้ยวมาเห็นปลาขึ้นอยู่ อ่าอัตราบริการ สี่สองเนาะ อ่าสี่สองนะครับ อ่าเพิ่นลงน่าจะเป็นหนองลางนะครับนะครับเป็นน่าน่าจะน่าจะเป็นหนองลาง อันนี้ก็เป็นหนอง เนาะครับปลาขึ้น บ่อนเห็นแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นหนองที่ เพิ่นเตรียมไว้นะครับ เอาพวก อ่าผักเกษตรน้ำขึ้น นะครับผักเกษตรน้ำขึ้นนะครับแล้วก็ โอ้ปลาบ่อนบักใหญ่เลยนะครับบ่อนในป่าผักเกษตรน้ำ อ่าไผ มาหุ่มว่านเอาหมดนี่เนี่ยผมมาได้เลยครับเนี่ย หนองพุ่นคือสิบ่ทันลงครับเพิ่นสิลงหนองลางก่อนคาดว่าเห็นเพิ่นมาจ่องป้อม อ่าหลายพอสมควรนะครับ เป็นแพเป็นป้อมแพนะครับ โอ้ปลาขึ้นดีครับพี่น้องครับเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ อ่าน้องนี่ผมเคยมาอยู่ครับ ผมจำไม่ได้ว่าจากปี แต่ว่าบ่ต่ำกว่าสองปี ปีนั้นผมมาแหฟัง ผมได้ปลา อ่าประมาณสามสิบกิโลนะครับ เป็นปลากระโห้มู่นี่ครับ เป็นปลากระโห้ นะครับ นะปีนี้ก็ เห็นเพิ่นประกาศลง ก็เลยมาเบิ้งนะครับ มาเบิ้ง นะครับปลาก็เห็นขึ้นดีหน้าตาอยู่ นะครับ เป็นน้อง ไปนี่ครับยาว ประมาณจากไรครับ ผม สิบไร่สิบเอ็ดไร่ป่ะครับ อันนี้น่าจะเป็นคณะกรรมการเพิ่น ใช่ไหมครับ มาเตรียมครับเพิ่นเพิ่นเป็นผู้มาลงแพ มาหาหมองลงครับ <laughs> อันนี้เพิ่นมาหาหมองลงครับเอาป้อมมา เคยเคยเคยมาป่ะครับ ผมเคยมาบาง สองสามปีที่แล้วได้ได้หลายอยู่ เป็นปลากระโห้ไปอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ ปีนี้น้ำค่อนข้างหลาย ปีหน้าน้ำไม่หลายปานนี้ นะครับ นี่ป้อมเพิ่นลงไว้นะครับปลาก็เห็นบ่อนอยู่ นี่ก็เป็นหลังโรงเรียนครับเนี่ยโรงเรียนสีม่วงครับโรงเรียน อ่าบ้านลาดพัฒนานะครับ หลังโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็ข้าจะมาก็บอกว่าหลังโรงเรียนเลยนะครับ ถามเพิ่นเลยบ่อนมาเงี้ยนะครับเนี่ย ปลาบึกกะมีพนันพันวาครับน้องเนี่ยปลาบึกกะมี มึงเปียงครับขึ้นบางพุ่นนะครับมึงเปียงขึ้นไกลๆพุ่นนะ
พี่นั่นบ่มีปลาเบือกแต่ว่าพี่อาจารย์ครับ
ปีนี้มีมีปลาบึกมีปลาอย่างนี้ครับปลา
ทางลึก นี่ละนี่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 แถวนี้
พวกปลาบึก
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมา
คือหาป้อมคือว่าหาป้อม
หาป้อมมันทั้งหาของผมของผมของผมสามคนละอัน
เป็นแปดดิ
เป็นแปด
เดี๋ยวช่างไหนเอาช่างนี่ไปยัง
อืม
เอา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อาจารย์สุวิทย์เขียนไปเลยนะ
เดี๋ยวผมจะเอาผมจะเอาสเปรย์แดงขีดไว้ให้
อาจารย์สุวิทย์
อ่า
อันนี้กำลังมาจองครับ
นี่เลย จากนี้เลย
ไม่ขึ้นบางไงครับมุ้งเปียง
จากนี้
ตาม แขะไม่
จากนี้เลย
ปุ่นนะครับไม่เป็นว่าครับนะ
มองไม่คนที่นี่แหละน้ำ มูนี่มูนี่เลิกนี่เลิกคักนี่
เอาเอา
เตรียมแหไม้ดีด้วยครับเนี่ยเตรียมแหไม้ดีครับ ครับบ้งเปียงคนน่ะขึ้นนี่แล้วตามมันป่ายังป่าอีป่าจีน
ปลาบึกกับปลาบึก
เบิกหลายอยู่
นะครับปลาบึกกระไรเมื่อปีนี้มีปลานิลมั้งครับ
ป่านนี้ก็มีอยู่แต่ว่าสิเหลือว่าถ้าผมปล่อยลงประมาณ
โอ้ปลานิลก็มีปลา
สามฟอง เอาเดี๋ยวผมเอาฟังเท่านี้แหละ
ปลากระโห้ปลาบึก
เดี๋ยวผมสิเดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ชีวิตสามทางจอดจากทางจอดหา
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเขาขึ้นกันยังสิเอาจะต้องได้
อืม
ยังสิเอาผมลงได้บ่ยังสิเอาทุนลงได้บ่
เนี่ย
ว่ากันย่านยังไงเจ้าเอาเลยเนี่ยเอาผมนี่ละเกินนะ
เออเดี๋ยวเขาเฮ็ดนี่แล้วเดี๋ยวเขาสิให้เขาว่างให้เขาเฮ็ดอันกันปลาอยู่กันปลาออก
อืมกันปลา
กันปลาออกเดี๋ยวหมู่นั้นว่างแล้วเดี๋ยวสิหมู่นี้ว่างให้ ของเจ้าสามมันบ่
ของผมมาสามของทางทางจอด
โอเคบ่มาทางคุณสิ
ฮะ
ทางผมบ่มาสิทางผมก็เลิกเลย
เดี๋ยวจะยังมึงไงตัว
พูดองศาไปเลิกมัดแถว ต่างแถวเลิกมัดหมกไปที่ทั้งฝั่ง
มันหกวะทั้งเหมือนหกวะ
คือทั้งไป
ทาง
ทั้งหมดหกวะ
ทางพุ่นสีบ่หก
ทางผุนบ่มีใหม่เลยเพราะว่ามันขวดขึ้นมาเด้
บ่มีไม้ เออทางพุ่นบ่มีไม้
พี่อาจารย์มานั่นมันใหม่หลายบ่บาดนี้เอาไม้โค้ขวดไว้ขึ้นนี่เห็นบ่ไม้โค้ขวดขึ้นมาเด้
แมนแมน แมนแมน เออ
มันสิบ่อยู่พี่สิปลา
ปลาก็อยู่สุหมองละ
ก็แล้วแต่ท่านแล้วเจ้าเบิ่งเจ้าอยากมักหม่องไหนเจ้าก็เฮ็ดเอาเด้อ
กระจาย แต่ว่าถ้าปลานี่แตกเพิ่นเอาแมคโครขึ้นเนี่ยคือ
เจ้าเบิ่งเอาเจ้ามักหม่องไหน
คือแตกไปทั่วแล้วปลา เอาเลือกให้ดีไหม
โอ้ยยามแพ้ลงมันไปทั่วละปลาน่ะได้สิไปไปเดียว
แมนเมื่อเปียงครับ อ้าวนี่แมงไม่มาขึ้นจูๆกันเลยนะครับไม่เป็นวอโพดด้วยครับเนี่ย
นี่ฝูงปลาดูปลานั่นมันอยู่พี่
เออ ปลายังมันนี่ปลาเนี่ยครับฝูงยังเนี่ย
บุญแล้วว่าขังคนปลาเว้ย
ปลาอันปลาอันนี้ปลาบึก
ฮะ
ปลาบึก
พุ่น
โอ้แมงครับพุ่นขึ้นเมื่อเปียง
กินคนหมดเลยว่า
เออบักง่ายครับเมื่อเปียงตามนะครับคาก็แขครับอันนี้ไม่มาโพดด้วยครับพี่น้อง
ประมาณสิบโล
อันนี้ก็
เอานี่ละเอาห้างนี่ละ
เออนี่สองไม่
เมื่อเปียงขึ้น
นี่เด้อ
อืมอืมเอาเอานี่ละ
นี่ละนี่ละ
นี่ไหมเอานี่ละขึ้นนู้นคนๆอยู่เนี่ย
ทางไม่น่ะยาวเลย
บนหลังเมื่อเปียงปลาหาวนะครับ
เลย
ต่อเสียวน้ำเสียวน้ำลงจักศอกหนึ่ง
ฟาร์มขึ้น อืม
น้ำอีกลงจักศอกหนึ่งเนี่ย
เสียวน้ำลงอีกอยู่
ใคร
บ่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 สิปล่อยเห็นบ่น่ะปล่อยออก
อ๋อที่ปล่อยออกสิกั้นปลาอยู่
อันผู้ใหญ่บอกว่ามาแล้วบ่มีหม่องลงมาเป็นไปเด้
เออเดี๋ยวสิจองให้
เออจองให้
เดี๋ยวสิมาเมื่อไหร่วันอาทิตย์ อาทิตย์ตัว
วันที่สิมาเลย
เอองานมา
มาจอดนี่แหละ
ครับ
เขามาจอดเลย
เขาเขาทางเล็บนี่เหรอ
นี่เขาไว้โรงเรียนเลยเนี่ยเขาไว้โรงเรียนอ๋อ
ครับ มองจอดรถกับโรงเรียนก็ได้ครับ
ไง
กว้างขวางดีนะครับเด้อ
อาจารย์นั่นก็
อาจารย์สุวิทย์
อาจารย์
เขียนไว้คืออาจารย์ขอกับพ่อแล้ว
สวิตนะครับเพิ่นจองไว้แล้วนะครับ
เออเขียนไปหาได้เลย
เบื้องบรรยากาศนะครับอันนี้หนองปลา
อาจารย์สุวิทย์
ปลาขึ้นดีครับเมื่อเบียงครับเห็น
สารคามมิตรไปเลย
ขึ้นตลอดนะครับอังพุ่นก็ขึ้นขึ้นนะครับเห็นไหมครับที่บ่อนอยู่ขึ้นอยู่นะครับทั้งโดดตาม
เหมือนกันดิ
ทีมตามทีมนะครับ
ผมบ่ใส่ชุดมา
หนองบ้านลาดพัฒนา
ตึกแหสิ
อ่าตำบลลาดพัฒนามันมันอันเป็นตำบลลาดพัฒนาไหมครับ
แม่ครับโรงเรียนทุ่ง
บ้านลาดพัฒนา อันนี้
โรงเรียนชนมาลาดโรงเรียนชนมาลาด
อันนี้โรงเรียน
ชุมชนมาลาด
ชุมชนบ้านลาดนะครับ เข้ามาเลยครับ
เอาเขาเงินมาเลย
อันนี้ผม ลงช่อง YouTube ให้เพิ่นนะครับ เป็นเป็นน้องเพิ่นเป็นไทบ้านเพิ่นจัดเองมั้งครับ
หาเงินเขา
หาเงินเข้าหมู่บ้านเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวขึ้น
อ่า ผมกับบ่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเพิ่นดอกนะครับ แต่ว่าผมในฐานะที่ว่า
โอ้โหนี่กับเลื่อนมันห้า
เฮ็ดช่องทางด้านหาอยู่หากินก็ มีโอกาสมาก็เลยลงให้เพิ่นนะครับ ประชาสัมพันธ์อ่าพี่น้องก็ตัดสินใจเบิ่งนะครับกับตัวปลาเห็นเห็นนี่แหละครับ ที่ผม อ่าถ่ายเบิ่งครับมันบ่อนก็สิตัวใหญ่เติบแล้วค่อยบ่อนแห้งเนาะครับเนาะ
เลิกคืออันวัดครับ
อันนี้ก็เซียนเพิ่น เซียนเพิ่นกำลังมาจอง
เที่ยงเลิกนี่เลย
ครับจอง
คุณเห็นทั้งคนของทางเด้อ เลิก
จองป้อมจองหยังอยู่ครับ
พอเขาตกกันเขาบอกเขาบอกตั้งแต่ข่างออกมา
ครับเห็นไหมครับเซียนสองท่าน กำลังมา จองป้อม นะครับ ลงเรือ อันแดงๆนี่คือเพิ่นจองเบิดแล้วหรอครับ
แม่นครับ
อืมเนื้อที่ประมาณจะอะไรครับ
สิบห้าไร่ครับ
เนื้อที่สิบห้าไร่ครับ ฝั่งสองร้อยบาท แพ
ปลาเอาคนมันก็แตกก็ผิด
อ่าแพสี่ร้อยบาท
ปากพระเจ้าก็พูด
แต่ว่าน้องนี่สะดุ้งบ่รับมั้งครับ
บอกครับว่ารับ
ไม่รับสะดุ้งนะครับ
เรือ
อันนี้ฝากพี่น้องไว้ครับ เป็นเฉพาะแห แหฟางกับแหแพ
จองนี่น่ะ
ครับ อันนี้เพิ่นกำลังมาจองนะครับ
เอามาลุกห่าง
หาหมองนะครับ
ไอ้ก็ได้
ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อนะครับ เพื่อพิจารณาครับ เกิดว่าบ่มีป้องไปมองไปก็ วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงแหจับปลาการกุศลบ้านลาดพัฒนาตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผู้ใดเข้าเมืองมหาสารคามนี่ครับก็ ออกมาทางปั๊มเผาท้อทางมาเรือนจำทางมาละเอ็ดครับแล้วก็เลี้ยวซ้าย อ่ามันจะเป็นทางมาบ้านติ้วตรงมาเลยครับ จะเป็นบ้านลาดพัฒนาครับเข้ามาเลยครับ เป็นหนองอยู่หลังโรงเรียนโรงเรียนชุมชนลาดพัฒนานะครับอ่าสีม่วงครับ อันนี้พี่น้องก็มาได้ครับ เป็น อ่าทางเลือกให้พี่น้องนะครับ ที่มัก หาอยู่หากินนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าฝากพี่น้องครับฝากกดติดตามในโอกาสหน้าพอไหมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยร่ำรวยโชคกันมาน ทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ